สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ ในช่วงเดือนมิถุนายนปีพ.ศ. 2567 ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงิน ผลประโยชน์ของคุณและในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณด้วย สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่เนี่ย ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องระวังที่จะ มีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้อง ในเรื่องของความสัมพันธ์นะกับใครบางคนในที่ทำงาน ทีนี้คนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีอำนาจมี ตำแหน่งหน้าที่ ที่คุณเคารพนับถือแต่ทีนี้สถานการณ์นี้คุณก็ไม่ควรที่จะ เข้าไปเกี่ยวข้องหรือว่าควรที่จะหาทางออก หาทางหนีทีไล่ให้ดีคุณอย่าคิดว่าคุณไปคบหากับคนคนนี้แล้ว คุณจะได้ connection คุณจะได้รับการช่วยเหลือ หรือว่าได้รับการสนับสนุนอะไรเพราะว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณคาดหวัง มากกว่า การที่คุณเป็นแค่ตัวเลือกเป็นแค่ของเล่นหรือว่าเป็นแค่ทางผ่านของเขาเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าคุณ คิดแค่นี้เนี่ยมันก็โอเคนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณ คาดหวังมากกว่านี้นะอันเนี้ยท่าทางจะลำบากเพราะว่าเอาจริงๆแล้ว คนคนนี้เนี่ยก็อาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วมีคนที่เขาคบหาอยู่แล้วคุณเป็นได้ก็แค่เพียงเป็นแค่แบบว่า ตัวเลือกของเขานะในความสัมพันธ์คุณจะไม่มีสถานะอะไรที่ชัดเจนนั่นก็คือ พลังงานของไพ่ราชินีพระจันทร์แล้วก็ไพ่เดอะมูนบวกกับไพ่สองเหรียญ ไพ่สองเหรียญเนี่ยก็บอกให้เรารู้ว่านั่นน่ะคุณก็แค่ เป็นแค่ตัวเลือกของเขาหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณอาจจะคบหากับเขาหรืออาจจะเป็นสถานะ การที่แบบว่าเหมือนต้องจำยอมอ่ะเพื่อให้ได้มา กับ ผลประโยชน์บางอย่าง นะนั่นก็คือพลังงานของไพ่สองเหรียญเลยแต่ทีนี้ว่า คุณก็ต้องดูให้ดีว่ามันจะคุ้มไหมเพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าวันข้างหน้าเกิด เขาไม่ทำตามที่พูดหรือว่าเขาไม่ได้ใส่ใจคุณหรือว่า ไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณอะไรมากมายกับการแค่แบบว่าเขาคิดว่าเขาเนี่ย เป็นคนที่มีอำนาจไงเขาคิดว่าเขาอาจจะมีสิทธิพิเศษที่แบบคนนู้นคนนี้ก็จะแบบว่า ทุ่มตัวเองแบบเข้าหาเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าผู้หญิงคนไหนก็อยากที่จะแบบว่า ต้องการแบบมีอะไรกับเขาเพื่อต้องการ connection อะไรประมาณนี้เพื่อต้องการแบบ ช่องทางอะหาทางลัดเพื่อให้ตัวเองได้แบบว่า ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะอันนั้นก็อาจจะเป็น สถานการณ์ที่ใครบางคนเนี่ยอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้หรือไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณอาจจะถูกบังคับก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำ ในสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยคุณอาจจะมีปัญหาคุณอาจจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้ ในที่ทำงานแห่งนี้มันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่บางครั้งคุณอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ ผู้ใหญ่คนนี้คนที่ คุณเกี่ยวข้องด้วยในที่ทำงานอันนี้คุณก็ต้องระวังเลย เพราะว่า พลังงานของไพ่ The World เนี่ย บอกให้เราได้รู้ว่า สิ่งที่คุณคาดหวังนะที่คุณต้องการไปไกลกว่า การเป็นแค่ของเล่นของเขาเนี่ยคุณจะไม่ได้หรอกอย่างที่คุณคิดนะ โดยเฉพาะพลังงานของไพ่ The Moon แล้วก็ไพ่ สี่ถ้วยบอกให้คุณรู้ว่า ถ้าเกิดว่าคุณได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับคนคนนี้แล้วคุณค่าของคุณเนี่ยจะหมดลงทันที นะเขาจะปฏิบัติกับคุณเหมือนคนไม่มีทางออกไม่มีทางไป แล้วกลายเป็นว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณน่ะมันจะกดดันให้คุณเนี่ยต้องเลือกเดินออกจากความสัมพันธ์เองนะ คือคุณไม่มีสิทธิพิเศษอะไรจากตรงนี้หรอกคุณรู้สึกว่าคุณเนี่ย ถูกหลอกใช้คุณเสียเปรียบด้วยซ้ำ เพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ย พลังงานของ ไพ่สามเหรียญนะ แล้วก็ไพ่สองเหรียญคุณอาจจะคาดหวังจากคนคนนี้ว่าคนคนนี้อาจจะมีผลประโยชน์ให้กับคุณ อาจจะแบบว่า ส่งเสริมคุณ ให้สถานะคุณหรือไม่งั้นก็อาจจะให้ตำแหน่งหน้าที่การงานกับคุณถ้าเกิดว่าเขา รับปากกับคุณไว้หรือว่าแบบว่า อะไรอะแบบยื่นข้อเสนอให้กับคุณนะแต่ทีนี้ผู้จัดกลัวว่าเขาอาจจะไม่รักษาคำพูดเพราะอะไร เพราะมันเป็นพลังงานของไพ่คิงถือดาบที่เป็นไพ่กลับหัว นะแล้วก็ไพ่ราชินีพระจันทร์ ที่เหมือนกับว่า เอาจริงๆแล้วถ้าคุณเข้ามาเกี่ยวข้องกับเขาแล้วถ้าเกิดว่าคุณมา เปิดเผยความลับหรือว่าอะไรยังไงถ้าเกิดว่าเขา ผิดคำพูดไม่ทำตามสัญญาหรือว่าอะไรเงี้ยนะที่เขา อาจจะเสนอกับคุณนะว่าจะช่วยเหลือคุณจะโปรโมทคุณนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเขาไม่ทำตามที่พูดเนี่ย คุณจะไปเรียกร้องอะไรไม่ได้เลยนะเพราะคนคนนี้ร้ายกาจนะ กลายเป็นว่าคุณจะต้องนิ่งเงียบไปเลยนะ กับการที่คุณไปมีความสัมพันธ์อะไรกับคนในที่ทำงาน เอาจริงๆแล้วมีแต่เสียเปรียบเพราะคนคนนี้เขาไม่ได้มีคุณสมบัติหรือว่าเขาไม่ได้มี คุณภาพอย่างที่เขาอวดอ้างอะตำแหน่งหน้าที่อะไรของเขาที่เขาบอกว่าเขาสามารถช่วยคุณผลักดันคุณหรือว่าหา connection ให้กับคุณอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วคนคนนี้กลับเป็นประเภทที่ว่า เก่งแต่ในเรื่อง ของการที่แบบว่าใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ไม่ถูกไม่ควร นะแล้วเขาก็อาจจะชอบ มีอะไรกับคนในที่ทำงานเนี่ยนะถ้าเกิดว่าเป็นคนที่คุณกำลังคบหาอยู่หรือว่าเขากำลังมา ติดต่อชักชวนคุณอะไรแบบนี้นะก็อย่าไปหลงเชื่อเพราะไม่งั้นคุณก็จะเป็นเหมือนคนอื่นๆที่แบบว่า ท้ายที่สุดแล้วก็ถูกมองข้ามแล้วคุณก็ต้องแบบว่า ค่อยๆเหมือน แยกตัวออกมาเพราะว่าเอาจริงๆคุณจะรู้สถานะตัวคุณเองแล้วถ้าเกิดว่าคุณไปเรียกร้องไม่มีใครเขาเชื่อคุณหรอกแล้วดีไม่ดีคุณจะถูกกลั่นแกล้งให้ออกจากตรงจุดนี้ด้วยอันนี้ก็คือ เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังในเรื่อง ความสัมพันธ์ถ้าเกิดว่า คุณเผลอไปมีใจอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วส่วนในเรื่องการทำงานร่วมกับใคร ในช่วงเวลานี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ร่วมงานกับคนคนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะให้คุณน่ะ ทบทวนการตัดสินใจสมัย แล้วก็ศึกษาคนคนนี้ให้ดีซะก่อนไม่ว่าจะถามไถ่ประวัติคนคนนี้หรือดูจากโปรไฟล์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ คุณจะได้รู้เลยว่าคนคนนี้เอาจริงๆเป็นประเภทหน้าเนื้อใจเสือ หรือว่าเป็นพวกมือถือสากปากถือศีลนะภายนอกเนี่ยอาจจะดูดีดูแบบว่าเป็นคนที่มีหน้ามีตามีคน นับหน้าถือตามีคนให้ความเชื่อถือศรัทธาหรือว่าอะไรเงี้ยอาจจะเป็นผู้ใหญ่ ในที่ทำงานที่คน เป็นคนที่มีอำนาจอะแต่ว่า คนคนนี้อาจจะใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรหรือว่า สิ่งที่เขารับปากกับคุณน่ะเขาอาจจะไม่ทำตาม แล้ว ถ้าเป็นพลังงานของไพ่ คิงถือดาบที่เป็นไพ่กลับหัวบวกกับไพ่ราชินีพระจันทร์เนี่ย แล้วก็ไพ่เดอะมูนบอกให้คุณได้รู้ว่า ถ้าเป็นเจ้านายที่คุณมีแผนการว่าคุณจะไปร่วมงานกับเขาในที่ทำงานแห่งนี้หรือคนคนนี้ที่ว่า ต่อให้ใครแนะนำมาก็ตาม อย่าหลงเชื่อเพราะว่ามันมีบางสิ่งที่ ไม่ชอบมาพากลมีบางสิ่งที่ไม่โปร่งใส นะที่ดูเหมือนว่าคุณอาจจะถูกหลอก ถูกโกง ถูกเอาเปรียบ ในที่ทำงานแห่งนี้หรือว่ากับเจ้านายคนนี้นะเป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวัง แล้วถ้าเป็นเพื่อนร่วมงาน นะกรณีว่าคุณดิวกับพวกเพื่อนร่วมงาน ในเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็จะมีคนที่แบบว่า เล่นพรรคเล่นพวกนะคุณจะไม่ได้รับความเป็นธรรมถ้าเกิดว่าคุณไปมีปัญหาอะไรกับใคร เพราะว่าในเหตุการณ์นี้เนี่ย คนที่มีอำนาจเนี่ยนะ เขาอาจจะใช้อำนาจหน้าที่ของเขาในทางที่ไม่ถูกไม่ควรซึ่ง คนในที่ทำงานเนี่ยก็อาจจะรู้แหละว่า นิสัยของคนคนนี้เป็นยังไงถ้าคุณไปต่อล้อต่อเถียงหรือว่า พยายามทำเป็น หัวแข็งกับเขาอะไรอย่างเงี้ยบางทีคุณก็จะไม่ได้งาน หรือคุณอาจจะถูกปิดกั้น นะแล้วแถมดีไม่ดีอ่ะ ถึงแม้ว่าคนอื่นเขารู้ว่าพฤติกรรมของคนคนนี้เป็นยังไงนะ แต่เขาก็ยังเลือกที่จะเข้าข้างคนคนนี้ คุณอาจจะเป็นแบบว่าประเภทหัวเดียวกระเทียมลีบอ่ะเพราะว่ามันจะ มีสถานการณ์บางอย่างที่ใครบางคนน่ะ เขาเลือกข้างโดยการที่ว่ามองเห็น แค่ผลประโยชน์ นะอันนี้ก็คือ สิ่งที่คุณจะต้องระวังเรื่องหนึ่งหรือไม่งั้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือการทำงานร่วมกับใครคุณจะต้องระวังคนที่ พยายาม เลื่อยขาเก้าอี้คุณน่ะหรือพยายาม ขัดแข้งขัดขาคุณหรืออาจจะทำอะไรที่เป็นการ ให้ร้ายป้ายสีคุณหรือว่า ทำให้คุณเสียหายอะนะ อันนี้มันก็จะมี สถานการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นเพราะว่า พลังงานของไพ่ The Moon แล้วก็ไพ่ราชินีพระจันทร์เนี่ยบวกกับไพ่คิงถือดาบที่เป็นพลังงานของไพ่กลับหัว ต่อให้ คนคนนี้เป็นเพื่อนคุณต่อให้คนคนนี้มีผลประโยชน์ร่วมกันกับคุณนะแต่เงินทองเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครเขากล้าที่จะ กำจัดคุณอะหรือว่าทำให้คุณเสียหายดูแล้ว หมดความเชื่อถือหรือว่าไปยุแยงให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาเกลียดขี้หน้าคุณนะเพื่อที่เขาจะได้งานเพื่อที่เขาจะได้ผลประโยชน์ตรงนี้นะจากการที่เขากำจัดคุณออกไป นะ นั่นก็คือ สถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่อง ของ การงานหรือว่าการที่คุณจะต้องทำอะไรร่วมกับใคร คือคุณจะต้อง ระวังแล้วก็สร้างเกราะคุ้มกันให้ตัวคุณเองถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ตัดสินใจร่วมงานกับคนคนนี้ก็ให้หาทางหลีกเลี่ยงซะถ้าไม่งั้นเนี่ย ไพ่ The Outcome เป็นไพ่สี่ถ้วย หมายความว่าคุณจะต้อง ทนอยู่ในที่ทำงานแห่งนี้เนี่ยอย่างแบบว่าเหมือนไม่มีความสุขอะ ได้แต่คิดว่า จะเอายังไงดีจะอยู่หรือไปคือหมดแรงบันดาลใจอะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วพอคุณได้เข้ามาร่วมงานกับคนพวกนี้อะนะ คุณจะได้เห็นถึงความโรคจิตอะ ความใจร้ายความแบบ เหมือนประสาทอะคนที่เป็นเหมือนลักษณะเหมือน toxic อะ ทั้งขี้อิจฉาทั้งขี้นินทา ทำตัวเป็นคู่แข่งอะไรสารพัดเนี่ยเปรียบเทียบกับคุณคือแบบว่า คุณจะไม่ได้รับความจริงใจในที่ทำงานแห่งนี้ แล้วก็ บรรยากาศการทำงานเนี่ยมันไม่เป็นมิตรเอาซะเลย นะมันจะมีไอ้พวกคนที่ทำตัวเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่นะ อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังเลยเพราะถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ยคุณจะต้องแบบว่า อาจจะต้องเป็นประเภทตีสองหน้า ไปกับคนพวกนี้ไปด้วยก็ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณอยากได้งานคุณยังอยากที่จะได้มีที่ยืนตรงจุดนี้เนี่ยคุณก็ต้องแบบว่าเหมือนเสแสร้งไปตามน้ำกับคนพวกนี้ทั้งที่คุณรู้ว่าคนพวกนี้ ใจดำแต่กลายเป็นว่าระบบงานที่นี่มันจะต้องเป็นอย่างนี้ไปซะแล้วอะนะ คนที่แบบว่าใช้อำนาจในทางที่ผิดนะแต่กลับมีอำนาจคน หลายๆคนก็ให้ความกลัวเกรงให้ความเคารพเขานะเพราะว่าอะไรอ่ะ คนพวกนี้เนี่ยเหมือนกับว่า มีแต่คน ยกยอปอปั้นน่ะทำให้เขาแบบว่าเคยชินน่ะกลายเป็นว่าเขามองไม่เห็นความผิดของตัวเขาเอง อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณจะต้องเจอเลยกับสถานการณ์แบบว่า ความเฟกความเสแสร้งความที่คนต้องแบบว่าทำเพื่อความอยู่รอดอะแล้วแบบว่าศักดิ์ศรีมันไม่มีอะไรในที่ทำงานแห่งนี้ แล้ววันข้างหน้าเนี่ยเกิดถ้าว่าคุณมีปัญหาอะไรกับคนพวกนี้แล้วถ้าเกิดว่าคุณคิดว่า คุณจะไปฟ้องร้องกรณีว่าคุณไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคุณถูกโกงคุณถูกคนที่แบบว่า มีความเป็นมืออาชีพเนี่ย นะหลอกลวงต้มตุ๋นคุณหรือว่าเอาเปรียบคุณแบบโกงซึ่งหน้าหรืออะไรแบบนี้นะคุณต้องแน่ใจเลยว่าไอ้คนประเภทเหล่านี้เนี่ย เขารู้ว่าเขามีอำนาจแล้วเขาก็มีพรรคพวก แล้วถ้าเกิดว่าวันข้างหน้าคุณคิดที่จะไปฟ้องร้องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ในเหตุการณ์นี้นะ มันจะ มีการเข้าข้างคนผิดอ่ะคุณจะไม่ได้รับความเป็นธรรม แล้วถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณจะไปฟ้องร้องหรือว่าขอความยุติธรรมคุณจะ เสียเวลาเปล่าเลยนะทางที่ดีอ่ะ ถอนตัวได้ก็ถอนตัวนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเงินทองผลประโยชน์การที่คุณจะต้องเสียเวลาอยู่ตรงนี้เนี่ย มันไม่คุ้มเลยกับสุขภาพจิตที่ต้องเสียไปนะก็ขอให้คุณโชคดี ก็อยากจะขอทำความเข้าใจกับคุณไว้หน่อยนึงว่า ถึงแม้ว่าพลังงานเนี่ยมันอาจจะออกมาในด้านลบนะ ในเดือนนี้ของคนที่เกิดในวันศุกร์ ฟังดูแล้วเนี่ยผู้จัดพูดออกมาฟังแล้วก็เหนื่อยแทนแต่คุณก็ต้องเข้าใจนะว่า ถ้าเกิดว่าคุณจะมานั่งฟังไอ้คำทำนายที่มีแต่โลกสวยอะไรแบบนี้ โดยที่คุณเนี่ยไม่ได้เตรียม ระวังป้องกันอะไรเลยเนี่ย นะคุณก็จะเสียเปรียบแล้วก็เสียรู้คนคุณจะเสียเวลาเปล่า ขอให้คุณมอง คำทำนายนี้เนี่ยไปในด้านบวกว่า ถ้าเกิดว่าคุณทำตามที่ ไพ่ ต้องการสื่อสารกับคุณไอ้เรื่องเหล่านี้เนี่ยคุณก็จะหลีกเลี่ยงได้มันก็จะไม่เกิดขึ้นกับคุณหรือถ้าคุณหลวมตัวไปแล้วคุณก็จะได้แบบว่า ถอนตัวได้ทันนะและให้คุณคิดไว้เสมอว่า คุณคือคนที่โชคดีที่เบื้องบนเนี่ย ท่านเฝ้ามองคุณอยู่ ท่านต้องการที่จะปกป้องคุ้มครองคุณ มันถึงมีคำทำนายในลักษณะนี้เกิดขึ้นมา แล้วเอาจริงๆแล้วเนี่ย ความศักดิ์สิทธิ์ของไพ่ทาโร่เนี่ย เขามีไว้เอาไว้เพื่อปกป้องคุ้มครองคนที่จะ เจอปัญหาหรือว่าจะถูกเอาเปรียบถูก คนร้ายอะนะที่จะมาทำลายเขาหรือว่าจะมาทำให้เขาเสียหาย ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มันตรงกับคุณ ก็หมายความว่าเบื้องบนน่ะท่านให้ความเมตตากับคุณแต่ที่เหลือมันก็ขึ้นอยู่กับ ที่ความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาของคุณแต่ถ้ายังไงก็แล้วแต่ สิ่งที่ผู้จัดได้ทำนายมาแล้วก็แปลออกมาจากไพ่นะอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ผู้จัดทำด้วยความซื่อสัตย์แล้วก็มีความรับผิดชอบแล้วก็ไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรไม่ได้หวังที่จะขายของไม่ได้หวังยอดไลค์ยอดแชร์อะไรทั้งนั้นแต่แค่อยากให้คุณเนี่ย นำ คำทำนายเนี่ยเอาไป ปรับใช้ให้เกิดประโยชน์กับคุณขอให้คุณเนี่ยฟังหูไว้หูแล้วถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ